หลักฐานมัดแน่น หนุ่มกรรชัยเผย เหตุที่เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ได้ พิธีกรและผู้ประกาศข่าวมากฝีมือ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โพสต์ภาพ YouTube ร่วมแสดงความยินดีเป็น1ใน 10 อันดับวิดีโอยอดนิยมบน YouTube ประเทศไทย หมวดทั่วไป พร้อมแคปชั่นว่า YouTube Top Trending Video 2021 ดูชื่อตอนที่ได้รับซะก่อน แล้วจะหลีกหนีจากคำว่า เรื่องของชาวบ้านคืองานของเราได้ไงเนี่ย ขอบคุณ YouTube ด้วยครับ โหนกระแส ทั้งนี้พบว่าทาง YouTube แจ้งว่าช่อง YouTube โหนกระแสตอนผัวขอเคลียร์กรณีพังบ้านยับ เพราะเมียไม่ให้พาหญิงอื่นอยู่ร่วมชายคา เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2564 ติด Top Trending วิดีโอปี 2021 โดยมีแฟนๆ เข้ามาร่วมยินดีจำนวนมาก บ้างก็แซวต่างๆ นานาติดตลก อาทิ ยินดีด้วยนะพี่หนุ่ม ช่วยเหลือชาวบ้านคืองานของเรา คุ้มค่ากับการปวดหัวนะคะคุณหนุ่ม ดูไปปวดหัวไปค่ะ ยินดีด้วยค่ะพี่หนุ่ม จะระบำไก่โชว์เลยค่ะ ผมอยากเห็นน้องเขาเติบโต ป่านนี้น้องเขาโตยังคะ คนตรรกะป่วยห่วงเรื่องคนอื่นมากกว่าลูกเมียตัวเอง เป็นต้น ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ